นี่ครับต้นหนามเลยครับ ต้นฝางนะครับผมก็เอาไปต้มเป็นสมุนไพรไปต้มกินเป็นยาบำรุงเลือดนะครับ นี่นะครับ ของดีเลยครับผมใบคล้ายๆใบกระถินใบมะขามนะครับ ก็จะลองตัดไปดูนะครับ เอาไปทำยานะครับยาต้ม บำรุงกำลังนะครับบำรุงกำลังนะครับ เรียกแก่นฝางนะครับ เนื้อเขาจะเป็นแดงๆนะครับต้มแล้วน้ำจะออกแดงๆนะครับ นี่ครับต้นหนามแบบนี้นะเพื่อนๆถ้าเห็นก็ รีบตัดมาเลยนะเพื่อนๆเป็นยาสมุนไพร รักษาโรคได้นะครับโรคโลหิตจางนะครับพวก บำรุงเลือดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะทำการตัดกันเพื่อนๆ นี่นะครับแกนเขาจะแดงๆอย่างนี้นะเพื่อนๆจะออกสีแดงๆนะครับ ถ้าตัดไปแล้วไม่เป็นสีแดงไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่า รสชาติเขาจะออกคล้ายๆชาไทยเรานะครับเพื่อนๆชาไทยที่เราดื่มนะครับ ก็คือ ใช้เป็นบำรุงเลือดนะเพื่อนๆก็เจอของดีก็ตัด ไปต้มกินนะเพื่อน สมุนไพรครับ นี่ครับผมเป็นน้ำแบบนี้นะครับเพื่อน ใบเขาจะเป็นใบแบบใบมะขามนะครับเดี๋ยวจะให้ดูใบนะครับ เดี๋ยวขอตัดกันนะเพื่อน จะออกแดงๆหน่อยนะครับผม ใช้ลำต้นนะครับ ในการต้มนะครับ เดี๋ยวเอาไปฝาก ญาติพี่น้องนะครับตัดไปฝากญาติพี่น้อง เป็นยาบำรุงเลือดนะเพื่อนๆหนามหน่อยนะครับ ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ถ้าตัด นี่นะครับ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ สมุนไพรไทยครับผม แก่นฝางครับเขาเรียกแก่นฝาง คนแก่ๆก็ชอบเอาไปต้มกินกับชากาแฟนะครับมันเป็นยาบำรุงเลือดนะเพื่อน นี่นะครับ แก่นเขาจะแดงๆอย่างนี้นะครับ เขาจะเรียกแก่นแก่นฝางครับผม ตัดไปเลยครับ เอาไว้สัก โคนหนึ่งนะครับให้เขา ขยายพันธุ์นะครับ จะตัดไปฝาก เพื่อนๆญาติพี่น้องนะ ใครอยากได้ก็ แชทมาได้ครับมีแบ่งครับเพื่อนๆแก่นฝางครับผม บำรุงเลือด ออกแดงๆหน่อยนะครับ ก็ระวังพวกหนามเขานะครับเขาจะมีหนามเยอะนะครับ ข้างลำต้น นี่นะครับ ตัดไปใช้ประโยชน์ได้นะเพื่อนๆมีหลายต้นเลยครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะตัดเอาส่วนกิ่งที่ตัดแล้วนะครับ ขออนุญาตใส่ถุงมือนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแหลมคมนะครับหนาม มีถุงมือก็ใส่ถุงมือไปเลยครับ ไม่รู้ว่าได้พกมาหรือเปล่านะครับโอ้ได้พกมาอยู่ครับ นี่ครับถุงมือกันหนามครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใบนะครับ ว่าใบเขาจะเป็นยังไงนะครับคล้ายๆใบมะขามนะครับใบมะขามใบ มะขามเทศใบ ไอ้ กระถินนะครับ แก่นฝางเพื่อนๆ เขาจะตัด เอาแกนแล้วก็ไปตากแดดแล้วก็ไปต้มเป็นชานะครับบำรุงเลือด น้ำจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันจะมีอีกต้นหนึ่งครับน้ำที่คล้ายๆกันนะครับแต่อันนั้นใบมันต่างกันนะครับผม นี่นะครับผม จะทำการตัดกันนะ ญาติพี่น้องครับ นี่ครับผม ถางเอาหนามออกนะครับ หนามค่อนข้างแหลมคมนะเพื่อน ก็จะเอา เฉพาะลำต้นที่แก่ๆนะเพื่อนๆยังไม่แก่ก็ไม่เอานะครับผม นี่ครับ ช้าถอยก่อนลูก เดี๋ยวพ่อจะตัดฝางก่อน ฝางแม่อยู่ก็ทำ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูใบเขานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตัดขอตัดต้นนี้ก่อนนะครับ เอาข้างๆดีกว่าครับ ต้นข้างๆดีกว่า เอาดึงออกง่าย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อน เดี๋ยวจะให้ดูใบนะครับ ใบเขาเป็นยังไง เผื่อเพื่อนๆเจอแล้ว จะตัดได้นะครับ นี่นะครับ ใบเขาเหมือนคล้ายๆใบมะขามนะครับ แบบนี้เลยนะเพื่อน เขาเรียกฝางนะครับ ต้นฝางแก่นฝางนะครับ โอเคครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ